สวัสดีครับ วันนี้บอมและ Intel นะครับก็พาทุกคนอยู่ที่ร้าน Speed Computer สาขาพันทิพย์พลาซ่านะครับผมชั้น สอง แล้ววันนี้นะครับทาง Intel นะครับก็มีกิจกรรมดีๆมาให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับผมกับ เค โอ แอล Challenge นะครับซึ่งวันนี้นะครับ เค โอ แอล ของเราทั้งสองท่านเนี่ยต้องมาทำกิจกรรมนะครับล้วงลับจับคลำแน่นอนนะครับแค่ฟังชื่อกิจกรรมนี่ผมบอกเลยว่าตลกฮาแน่นอนตอนนี้นะครับอย่ารอช้านะครับไปเจอกับ เค โอ แอล ของเราทั้งสองคนกันเลยนะครับผมคนที่หนึ่งนะครับคุณ Big at Big และพี่โน้ตจาก Gaming Dose ครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บิ๊กครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่โน้ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
พี่โน้ตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่พี่โน้ตนี่คือมาเป็นเทปที่สองแล้ว
ครับผม
คราวที่แล้วไปประกอบคอมวันนี้ได้ยินชื่อกิจกรรมล้วงลับจับคลำ
ครับผม
กลัวไหมครับพี่
ไม่ห่วงไม่ห่วง
โอ้ยไม่ห่วงเลยนะ
ไม่ห่วงเลยเรื่องคำคำเนี่ยเราถนัดนะ
โอเค เอ้ยจริงปะเนี่ย
<laughs>
มีใครแอบฟังอยู่ป่ะครับพี่ แอดบิ๊กครับ
ครับผม
วันนี้เรามีกิจกรรมล้วงลับจับคำ
คำอะไรครับ
อ้ายผมยังไม่บอกนะ ซึ่งกิจกรรมของเรานะครับล้วงลับจับคำเนี่ยทั้งสองคนนะครับต้องเอามือล้วงเข้าไป
อื้อหือ
ในกล่องปริศนา
ครับผม
ข้างในนะครับก็มีของปริศนาเหมือนกัน
เป็นของใช่ไหมฮะ ไม่ใช่เป็นสัตว์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ผมบอกไม่ได้ครับคุณบิ๊กครับ <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้แอดบิ๊กพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ พร้อมครับ
พี่โน้ตพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเชิญกล่องมาได้เลยครับ และนี่ก็คือกล่องปริศนาของเรานะครับผมนี่
โอ้โห
ข้างหลังนะครับจะมีรูให้ใช้มือเข้าไปนะครับผม
ครับผม
ล้วงเข้าไป
ครับ
คลำว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในครับแอดบิ๊กอ่าเดี๋ยวจะให้แอดบิ๊กลองคลำดูก่อนเลยนะครับผม
อืม
<laughs>
เฮ้ย ว่างครับ
ครับยังไม่ได้ใส่อะไรยังไม่ได้ใส่อะไรโอ้โหเล่นมุกอ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้ทั้งสองคนนะครับตัดสินใจกันก่อนเลยก็กันว่าใครจะเริ่มก่อน
ครับผม ครับ
ได้ครับ
ปล่อยไม่ถูกเลยครับอ่ะเอาเลยครับ
<laughs> เอาเหรอครับ
อึ๊บอ่า
อ่าแพ้
อ่า
โอเค คุณโน้ต
พี่บิ๊กชนะ
คุณโน้ต
ได้
เอาให้พี่
แล้วกัน
ครับ
โน้ตก่อนอ่าโอเคเดี๋ยวเชิญพี่โน้ตตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ
ตรงไหนครับตรงนี้เลยเหรอครับ
ตรงนี้เลยครับผม อ่าของชิ้นที่หนึ่งมาเลยครับบอมกับแอดบิ๊กจะเห็นนะครับว่าคืออะไร
แอบดูป่ะครับ ไม่มีนะ <laughs> อ่
อืม
แอดบิ๊กเห็นไหมครับว่าคืออะไร
า เห็นครับเห็น
โอเค อ่า ปิดเรียบร้อยครับโอเคพี่โน้ตลืมตาได้ครับ
โอเคครับ
ครับ เป็นเป็นสัตว์ครับ
เฮ้ย
ไม่มีขาไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะเอาเลยครับ
เอาไหม เหลี่ยมเหลี่ยม มี พอร์ต
อ่า
สีดำหรือเปล่าฮะถามข้อแรก
สีดำ
สีดำครับ <laughs> ถูกต้องครับ
ตอบเดาเลยได้ไหมฮะเดาเลยได้ไหม
ขอตอบใช่ไหม
โอเคครับขอตอบครับ
ตอบเลยครับพี่โน้ต
ผมเดาว่ามันคือมินิพีซี
โอ้โห
ชื่อรุ่นด้วย มีไหมมี
ของ Intel
อ่า
เอ็น ยู ซี
เอ้ย
หรือเปล่า
อ่า
เอ้ย
เฮ้ยใช่เปล่าใช่เปล่าครับบิ๊ก
อ่าอ่าผมตอบ
ใช่ใช่ฮะใช่ใช่ฮะ
ใช่ไหมใช่ไหมอ่าเปิดมาดูเลยนะครับผม
โอ้โห
นี
แน่นอน่มาก
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกต้องนะครับ
โอ้โห
ของชิ้นที่สองนะครับตอนนี้เป็นตาของ ADBIG แล้วนะครับและสิ่งของปริศนาของเราก็คือนี่เลยอ่า ลองมันสะดุ้งนะครับจับดีๆครับผมจับดีๆครับผมอ่าโอเค
สะดุ้งเลยครับ
ADBIG ลืมตาได้
โอเค
ไอพี่กลัวอะไรครับมีมีสิ่งที่
ครับ
เออผมไม่เคยกลัวอะไรนอกจากเมียครับ
กลัวไหมฮะ เอ้
เอ้
ย
ยผมบอกเลยว่าเรียกว่าเป็นคนที่ต้อง
สุดยอด
ทำตามนะเออเกรงใจเมียนี่เอง
ครับผม
ครับผม
อ่าโอเค ADBIG
เอาเลยนะครับ
เชิญล้วงลับจับคลำได้เลย
โอ้โหมาเย็นๆอย่างนี้
ครับ
เหมือนจะคุ้นๆก็อันดับแรกโน้ตบุ๊กแน่นอน gaming
อ่าครับเป็นโน้ตบุ๊กที่แอดบิ๊ก
ยี่ห้อ ASUS
ครับ
อาร์ โอ จี
อืม
รุ่นน่าจะเป็น Strix
อ่า
แต่ว่าน่าจะเป็นผมไม่มั่นใจรุ่นว่าตัวไหนแต่คิดว่าน่าจะเป็น Strix จี สิบห้า หรืออะไรราวๆเนี้ย
นี่
ประมาณนั้น
นี่ถึงถึงขั้นนั้นเลยนะครับเนี่ย
ครับคิดว่าน่าจะเป็น ASUS อาร์ โอ จี ครับที่เป็น Gaming Notebook
ครับผม อ่าโอเค
อ่า
ASUS อาร์ โอ จี ใช่หรือเปล่าเปิดดูเลยครับ
ครับผม
ADBIG ครับผม ดู
อ่า <laughs> ไม่ถูกด้วย
ถูกต้องจริงๆคือตัวแรกผมอยากให้ตอบแค่
ครับผม
ASUS อาร์โอ
อาร์ โอจี
จีแค่นั้นพอเลยนะ
ตัวจริงฮะ
ครับ
แค่บิ๊กบอก ตัวทำจากอลูมิเนียมเย็นๆอืม
ใช่ วัสดุดีมากแล้วก็ตัวนี้ใช้ Gen สิบด้วย
ครับ
ครับ
ของทาง Intel
อืมโอเคนะครับผมตอนนี้
นะครับ
ADBIG ก็ได้มาแล้วอีกหนึ่งคะแน
ขอบคุณครับ
น และของชิ้นต่อไปของเรานะครับผมอยู่นี่แล้วอ่ะเดี๋ยวเอาของใส่เข้าไปในกล่องปริศนาเลยนะครับ
อ่า
โอเค
โอเค
เฮ้ยยิ้มแล้วอ่ะ
ไม่ยิ้มเลย
ไม่ยิ้มเลยเหรอเฮ้ย
เฮ้ย มีส่วนที่
โค้งโค้งโค้งแหลมแหลมไหม
โค้งๆแหลมๆมนเหลี่ยม
เหลี่ยมเหลี่ยม
อืม
ๆมันคือ ซี พี ยู
ถามผมใช่ไหมใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
รุ่นเพิ่งออก
ถามใครครับ อันนี้หรือหรือบอกหรือบอก
อันนี้พูดตัวเองพูดตัวเองพูดตัวเองฮะ
อ๋อพูดตัวเองโอเคโอเค
อ่า รุ่นเพิ่งออกรุ่นล่าสุด
ใช่ครับ
ครับผม ขอเดาว่า เป็น Intel
ครับ
Gen สิบ
ครับ
ไอ เก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ เค ครับ
โอ้โห
อ่าอ่ะอันนี้คำตอบสุดท้ายนะ
ครับ
ชัวร์นะ
ครับ
โอเคอ่ะไปดูนะครับว่าคำตอบของคุณโน้ตนะครับจะถูกต้องหรือเปล่านะครับผมนี่อ่ะ Intel Gen สิบ นะครับ Core ไอ เก้า พูดถึง Core Gen สิบ หน่อยดีกว่าครับพี่โน้ต
ครับผม
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับเคยได้สัมผัสหรือยัง
สัมผัสมาแล้วฮะตัวแรงยิ่งตัวนี้ใครเล่นเกม
อืม ครับ
ทำงานตัดต่อฮะ ADBIG คุ้มแน่นอน
โอ้โหใช่ครับ
อืมเมื่อกี้เอ่อพี่โน้ตเห็นแล้ว
เห็นแล้วครับ
ครับเดี๋ยวขอแอบก่อน
ชึบ
ผมบอกเลยว่างานนี้มีหนาว
ครับผม
ครับ
เป็นพัดลมแบบ
ไม่ใช่ครับ
มือถือนะนะ
แอร์เฮ้ย
อ๋อ
อ่ะให้บิ๊กล้วงเข้าไปได้เลยครับ
ครับ โอ้โห
รู้เลย
อ่า
เดี๋ยวนะ
รู้เลย
อันนี้ผมอ่า
นี่ไง แบบที่ผมกลัวมากก็คือ มันเป็นกล่อง ป๊อกกี้ป่ะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ถามอันนี้อันนี้มุกอันนี้มุก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้คำถามหรือเปล่าครับอ๋อนี่มุกนะ
โห เกี่ยวกับ wireless ป่ะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
น่าจะเป็น
ตอบแล้วอันนี้ตอบแล้วเหรอ
ใช่ครับเพราะเพราะเพราะมันไปทางไหนไม่ได้แล้วครับเพราะต้องตอบแล้วครับ
ตอบแล้วนะ อ่าครับ
น่าจะเป็นการ์ด wireless เอ เอ็กซ์ Wi-Fi หกอะไรอย่างงี้ป่ะ ขอตอบประมาณนี้แล้วกัน
ประมาณนี้นะครับผม
ประมาณนี้
อ่างั้นเราไปเปิดกล่องกันเลยนะครับผม
ยากจริงๆ
หนึ่งสองฮึด
หรือชุบ
อ่ะ
อ่า
อ่า
โอ้โหคือยากจริงๆ
ตอนล้วงถามถาม ADBIG หน่อยตอนล้วงเข้าไป คำถามแรกที่ขึ้นมาในหัวคือ
เอาอะไรไม่ให้ผมจับเนี่ย
อ่ะคราวนี้พูดถึง Intel Wi-Fi หก หน่อยดีกว่านะครับผมเรียกว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีใหม่ก็ว่าได้
ครับ
ครับผม
อืม
ใช่ครับ
คือความเร็วมันจะมากกว่าตัวปกติขนาดไหนครับ ADBIG
ความเร็วมากกว่าด้วย แล้วก็สัญญาณเข้มข้นกว่าด้วย
และสิ่งของชิ้นต่อไปนะครับผมอ่าคิดว่าน่าจะตอบได้
อีกแล้ว
หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยมันก็มีเอกลักษณ์ของมันนะอ่าอ่าโอเคครับเชิญครับพี่โน้ตครับ
ไม่ ใช่
ขอตอบครับอ้าวยัง
เดี๋ยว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 
ยังยังยังไม่ได้ล้วงเลย
ใจเย็นครับ
<laughs> อ่า
มันคือโน้ตบุ๊ก
ไอ
ครับผม
มีโลโก้ตรงกลางแต่ว่า Acer
ถูกต้องครับ
อ่าถูกต้องครับ
อ่าครับ
Acer Swift ทีเนี้ยรุ่นเนี่ย
เลขคี่เลขคี่ฮะ
เลข
สักสักเลขครับ
สาม
อ่ะ
อ่ะเราไปดูเลยนะครับ
โอเค
ว่า
Acer Swift สามนะ
<laughs> นี่สงสารคนเดามากเลยคนใบ้มากเลยฮะ
เดี๋ยวลองดูฮะ
อ่ะโอเคครับไปดูนะครับว่าโน้ตบุ๊กที่อยู่ในคือ Acer Swift ห้านะครับผมวันนี้
อ่ายอม
นี่อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่โน้ต
ครับผม
ให้ไปลองจับดูนะครับผม
ผม โกรธตัวเองอะไรรู้ไหมฮะ
ทำไมครับทำไม
คือรุ่นเนี้ยมันวางอยู่หน้าผม แทบทุกวันเลย
ใช้อยู่
คือไม่น้องที่ออฟฟิศ
ใช้อยู่ที่บ้านเหรอ
อ๋
อ๋อ
เพื่อนใช้รุ่นเนี้ยวาง
อ
ครับ
อยู่หน้าผมทุกวัน
เออ คือตัวเนี้ยผมเคยมีโอกาสใช้นะครับคือจุดเด่นของมันคือความเบา
ครับ
แล้วก็กระทัดรัดมากอืม
ครับผม
ลองดูข้างในครับว่า
อ่ะ
ซี พี ยู ที่ใช้ เป็น Gen สิบ แน่นอน นี่เป็น ไอ ห้า ครับ Gen สิบ
ครับผม
นี่แล้วก็น้ำหนักเบา ไม่ถึงกิโล
อืม
นะครับ แรงครับ หน้าจอนี่คือสวยด้วยเป็นทัชสกรีน
อ๋อทัชสกรีนด้วยนะครับผมนี่
ใช่ จะใช้ปากกามาแบบวาดอะไรก็ได้นะครับ
ครับผม
สวยพรีเมียม น้ำหนักเบา
อืม แล้วที่
แรง
ใช่แล้ว
มีเรื่องของ
อ๋อ fingerprint ตรงนี้ด้วยนะครับ
Fingerprint แล้วก็เมื่อกี้ที่เอา wireless มาให้ผมใช่ไหม Wi-Fi หก
อืม
ตัวนี้รองรับด้วย
เข้าไปแล้วนะครับผม
โอ้อ๋อ
อ่า
อ๋อ อ๋อนี่คือ
อ๋อ ขอตอบเลยได้ไหมรุ่นที่เป็น gaming อ่ะขอตอบเป็น เอ็น ยู ซี Gaming อะไรอย่างนี้ได้ไหม
อ่ะ
ผมไม่เป๊ะชื่อรุ่นรุ่นนี้
โอเค ได้ครับผม
อ่ะ ก็ครับ
ตอบว่า
ตอบว่าเป็น เอ็น ยู ซี Gaming ที่ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้นะ <laughs> แต่ว่าข้างๆไอ้เป็นหัวกะโหลก
ครับผม
ขนาดเท่าเอ็น
ครับผม
ยู ซี ไนน์ Pro ครับแต่เป็น Gaming
โอเคอ่ะ
อืม
โอเค
ดูเลยครับผม
ตะบาน
อ
นี่
โอ้โห
๋อ
นี่
คือผมจำชื่อรุ่นไม่ได้
เป็น Ghost Canyon นะครับ
โอเค
อันนี้
ตัวที่ผมเคยรีวิวจะเป็นตัว ไนน์ Pro ซึ่งมันขนาดเท่ากัน
ครับ อืม
ที่แรงด้วย
ครับผม
นะครับแล้วก็
อืม
กระทัดรัด
กระทัดรัดพกพาง่ายนี่ครับ
ใช่แล้ว ไม่หนักมากด้วยนะครับ
ใช
อันนี้ก็ถ้าสมมุติใครที่อยากได้เป็น
่
ซี พี ยู แบบกระทัดรัดนะครับผม ก็รอติดตามได้นะครับว่า Intel จะนำมาปล่อยเมื่อไหร่นะครับ กับ Ghost Canyon ADBIG เคยลองแล้วบอกเลยว่า
โห
แรง
แรง
อืม
เบา
ครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเจอของชิ้นต่อไปกันได้เลยครับ
ลงมา
อ่ะแล้วของชิ้นต่อไปของเรานะครับผมก็คือ
นี่ฮะ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากหรอฮะ
ไม่ยากครับ
จับไป
โอเค
รู้แน่นอน
รู้แน่นอน โอเค ต้องให้คุณโน้ตลองจับดูนะครับว่าจะรู้ไหมอ่ะ
กล่องกล่องอีกแล้วฮะ
กล่องครับ
กล่องใช่ไหมฮะ
กล่องปราบเซียนอีกแล้วครับ
ครับผมเป็นกล่อง
เดาว่าเป็น storage หรือเปล่าครับพี่บิ๊กครับ
Solid ใช่ครับใช่ใช่ Solid
Intel NVMe เอ็ม ทู ไซส์เท่าไหร่ดี
ความจุเหรอครับ
ความจุเท่าไหร่ดี
โหอันนี้
โอ้ไม่ต้องตอบก็ได้ครับ <laughs> ถ้าตอบถ้าตอบถูกนี่ผมยอมเลยนะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เห็นแต่กล่องมือ โอ้โหอ่ะลองลองเดาไหมครับ
หนึ่งเท
อ่ะเป็นขอทวนคำคำตอบอีกรอบ
อ่ะ
Intel NVMe เอ็ม ทู ขนาดหนึ่งเทราไบต์
อ่ะมาดูกันครับ
โอเคมาดูกันนะครับผม และคำตอบที่ถูกต้องคือ
อันนี้ถูก
Intel เอส เอส ดี หก นะครับ
ใช่ เอ็น วี เอ็ม อี ด้วยนะครับ
ครับผมเฮ้ยทำไม
แล้วก็ความจุโอ้แต่ความจุห้าร้อยเจ็ดสิบสองกิก
อ่า
เฉียดเฉียดไปเฉียดเฉียดไปเฉียดเฉียดไป
เฉียดเฉียดไปเฉียดไปครึ่งหนึ่ง สัมผัสแรกครับ
รู้แต่ว่าเป็นกล่อง
ไม่แล้วนะแบบนี้ไม่ชอบเลยเป็นกล่องเนี่ย
เป็นกล่องฮะ
เออ แต่ว่าเฮ้ยแต่มันก็เล็กกว่าแบบก่อนหน้านั้นที่พี่บิ๊กได้นะ
ใช่ เป็นการ์ดอันนี้เป็นการ์ดใน Wi-Fi ตัวใหญ่
อืมครับผม
อันนี้จะเป็นตัว interface เล็กๆเอ็ม
ครับผม
ดอท ทู
ครับผมตอนนี้
ตัวนี้ก็ ดีครับแรงครับ
อืมครับ ตอนนี้จริงๆคือคนเนี่ย เริ่มหันมาใช้ solid state มากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ด้วยความเร็วอะไรพวกนี้
ใช่
แล้วของชิ้นสุดท้ายนะครับผมนี่ พี่โน้ตเห็นแล้วรู้สึกไงครับ
ผมเดาว่าระดับ ADBIG ครับไม่น่ายากเกินไป
ครับ อ่า
อ่า
ต้องมาลองดูกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอเอาของเข้าไปในกล่องก่อนนะครับ
แสดงว่าของชิ้นใหญ่ครับเปิดกว้าง
เฮ้ย รู้ได้ยังไงเนี่ย อ่าโอเค ADBIG หันมาได้ครับ
ครับผม
เชิญล้วงได้เลยครับ ADBIG
ล้วงเลยนะฮะ
ครับ
โน้ตบุ๊กอีกแล้ว
ครับ
โหเดี๋ยวนะ
อ่าความรู้สึกก่อน
ความรู้สึกก็คือเหมือนเดิม feeling พรีเมียมเหมือนเดิมครับโห
ลองเปิดดูครับ ลองเปิดคำคำดู
ลองเปิดดูนะ แต่มันจะหนักกว่าของคุณโน้ตเมื่อกี้
ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ยากยากยาก
อันนี้เปิดหรือยังครับเปิดแล้วนะ
ยากจริงเปิดแล้วครับเปิดแล้ว
เอ่อผมใบ้ว่า
มันพับจอได้สามร้อยหกสิบองศาด้วย ใช่ใช่แหละ ใช่แหละเพราะผมกำลังพับอยู่ โอ้แต่ยากจริงๆ
<laughs>
ยากจริงๆเนาะ
มีเอ่อชื่อแบรนด์เนี่ยหาตามขอบ
หาตามขอบ
อ่า ชื่อรุ่นอยู่บนฝาพับ
แบรนด์หาตามขอบ ชื่อรุ่นอยู่บนฝาพับ แบรนด์ตามขอบ อีกหนึ่งสิ่งก็คือ มันไม่รู้รุ่นน่ะ
ครับ อันเนี้ยผมจริง
มีมีสี่ตัวอักษร
ยากจริงอันนี้
มีสี่ตัวอักษร
ครับ ครับ
ตอบว่าเป็น Lenovo Yoga ละกันเป็นโน้ตบุ๊ก
อ่า
two in one
ครับผม
ครับผมโอเค
นะครับ
ไฮบริด
อ่ะเปิดกันดูนะครับผม นี่
เย้
โอ้
Lenovo Yoga นะครับ
คือที่เห็นเนี่ยมันง่ายนะ แต่พอจับแล้วเราไม่รู้จริงๆ
ไม่แทบไม่รู้
ใช่
เพราะว่า gaming อะครับ
ครับ
ของ
Lenovo ครับ
Lenovo ก็เป็นโลโก้แบบเนี้ย เป็นสามเหลี่ยม
อืม
กัน
เป็นสามสามแฉกเหมือนกัน
เป็นสามฉีก
ใช่ ของ Lenovo เอ่อ Gaming จะเป็น Legion
Legion
ใช่ครับ
ครับ อ่า นี่อย่างที่ ADBIG พับไปนะครับผม
มันพับหักยังนะเมื่อกี้ผมพับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยังอยู่ดียังอยู่ดี
<laughs> ยังยังอยู่ดีนะครับ นี่ อ่ะ นี่นะครับผมก็ทำงานด้วย
นี่
ซี พี ยู
ไอ ห้า ครับ
ไอ ห้า Intel
Gen Gen สิบ Gen สิบ
ครับผม
ก็สัมผัสนะครับ
ก็ถือว่าจบกันไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม เค โอ แอล Challenge วันนี้นะครับผมทั้ง ADBIG
ครับ
และพี่โน้ตนะครับผม
ครับ
ยากไหมพี่วันนี้
คือตอนแรกมันก็เหมือนจะไม่ยาก
เออ
พอมันยากเท่านั้นมันก็ยากเลย
ยากเลย
อันไอ้ถามถาม ADBIG ก่อน อันไหนยากสุดของ ADBIG
สำหรับผมผมว่าอันนี้
แล้ววันนี้นะครับทาง Intel นะครับก็ต้องขอขอบคุณร้าน Speed Computer นะครับผม ซึ่งวันนี้มีคุณตีจะมาแนะนำโปรโมชั่นให้กับเราด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวขอเชิญคุณตีมาได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
อ่ะเชิญทางนี้เลย
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้นี่ทาง Intel มาถึงร้าน Speed Computer แล้วนะครับผมอยากจะให้พี่ตีแนะนำโปรโมชั่นดีๆให้กับพวกเราหน่อยครับ
ครับผม ครับโปรโมชั่นดีๆนะครับ จริงๆก็เราเนี่ยจะมีการจัดโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมยังไงก็สามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Speed Computer ผ่าน Facebook ได้เลยนะครับหรือถ้าจะช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ
ครับ
ก็จะมีเป็นผ่านทางเว็บของเรานะครับ เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท สปีดคอม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผมทางร้านตอนนี้ก็ร้านที่สาขาพันทิพย์ประตูน้ำชั้นสองนะครับ
ครับ
เราก็จะมีแบ่งเป็นทั้งหมด สาม โซนด้วยกันนะครับ
อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางโซนโน้ตบุ๊กนะครับ
อ่าตรงนู้นเป็นโน้ตบุ๊ก
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีโซนเป็นพวกอุปกรณ์ ดี ไอ วาย นะครับ
อืม
แล้วก็จะเป็นฝั่งโซนที่จะเป็นคอมประกอบ
เออเฮ้ยผมอยากดูโซนคอมประกอบมากเลย
นะครับผม ได้เลยครับยินดีครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่โซนคอมประกอบกันดีกว่านะครับ
ครับผม ได้ครับไปนี่ข้างล่างนี่คือแบบ คืออยากได้อะไรมีหมดอะ
อ่า
มี
ว่าง่ายๆ
พร้อม ใช่ครับ
ทาง Speed Computer นะครับผม
นอกจากช่องทางการขายหน้าร้านนะครับเราก็มีรองรับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ
ครับ
ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สปีดคอม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีทีมงานแอดมินใน Facebook นะครับที่เพจ
อืม
Speedcom เหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่าน Facebook ได้เหมือนกันนะครับ หรือท่านไหนที่ชอบเก็บสะสม coin ผ่านช่องทางการขายออนไลน์ต่างๆนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือ เจ ดี Central นะครับ ก็จะมี
ครับผม
ช่องทางการขายตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นร้าน Speedcom โดยตรงเลยครับ
ครับผมยังไงใครที่อยากจะหาคอมพิวเตอร์อย่าลืมนะครับผม Speed Computer นะครับแล้ววันนี้นะครับทาง Intel ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง สาม คนเลยนะครับพี่โน้ตจาก Gaming Dose นะครับผม ADBIG นะครับผม
ครับครับ
ขอบคุณคร
และพี่ตีนะคัรับขอบคุณมากครับ
บ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครั้งหน้านะครับ Intel จะพาทุกคนไปกับกิจกรรมดีๆ อย่าง เค โอ แอล Challenge ที่ไหนนะครับผมก็ต้องติดตามกันนะครับยังไงวันนี้เราสี่คนขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับ